มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดเงินเดือนอดีตเจ้าคุณอาจก่อนสึกกระทันหัน จากกรณีพระเทพวชิราปาโมก หรือว่าเจ้าคุณอาจ เจ้าคณะภาคที่ สิบสี่ และ สิบห้า ธรรมยุทธ์ลาสิกขาที่จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นมีรายงานว่าได้ข้ามไปที่สปป.ลาวทันที ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้น ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งว่าก่อนที่จะมีการสึก เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคลิปลักษณะไม่เหมาะสมของเจ้าคุณอาจกับสีกาคนหนึ่งออกมา จึงเตรียมประสานให้เจ้าคุณอาจเข้าไปให้ข้อมูล แต่ปรากฏว่าเจ้าคุณอาจรู้ตัวก่อน รีบชิงลาสิกขา แล้วเดินทางไปที่สปป.ลาวทันที กรณีนี้ซ้ำรอยทิดแย้มหรือพระธรรมวชิรานุวัตร อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงกับสีกาเกนหรือว่านางสาวอรัญญาวัน อายุ ยี่สิบแปด ปี นายหน้าเว็บพนันออนไลน์กว่า แปดร้อย ล้านบาท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าสีกาที่ใกล้ชิดกับเจ้าคุณอาจนั้น มีภาพลักษณะเป็นเศรษฐีนี มีรถยนต์หรูหลายคัน ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีต่อไป อย่างไรก็ตามในสังคมยังไม่มีข้อกังขาและความกระจ่างชัดเจนว่าอดีตเจ้าคุณอาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินวัดตรีทศเทพหรือไม่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีความเห็นอื่นอีกหรือไม่นั้น ซึ่งตำรวจต้องสอบรายได้หรือว่าเงินเดือนพระสงฆ์ จากสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นเทพของอดีตเจ้าคุณอาจ เงินเดือนพระสงฆ์เดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท และยังคงเป็นเจ้าคณะภาค เงินเดือนพระสงฆ์เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ